ถ้าคุณมีสิ่งนี้ใครๆก็รักคุณ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมากทุกคนลมพัดเย็นสบาย ก็หนึ่งสิ่งเนาะที่แบบว่า คือต้องบอกว่าหนึ่งสิ่งเนี้ยที่โค้ชนุชเอามาแบ่งปันนะโค้ชนุชเห็นจากใคร ก็เห็นจากท่านอาจารย์กบค่ะทุกคน <laughs> เห็นจากท่านอาจารย์กบเนาะหนึ่งสิ่งที่แบบเอ้ยเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ ตอนใหม่ๆเนาะเราไม่ค่อยมีอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนแข็งกระด้างไงแข็งกระด้างไม่ค่อยแบบสนใจใครหรอกใครไม่สนใจเราฉันก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราเห็นในสิ่งที่อาจารย์กบเป็นเนาะแล้วสิ่งที่อาจารย์เป็นอ่ะเราก็เห็นเลยเฮ้ยมีแต่คนรักอาจารย์อ่ะ มีแต่คนแบบว่า อาจารย์ใจดีอาจารย์อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คืออะไรความอ่อนน้อมถ่อมตนไงทุกคน <laughs> ความอ่อนน้อมถ่อมตนใช่สิ่งนี้ค่ะจะทำให้ คนรัก โค้ชนุชเห็นชัดเลยอ่ะเพราะอะไรวันนี้เนาะคนส่วนใหญ่มักจะมีอีโก้ ก้มหัวให้กับใครไม่ได้ฉันดูแบบยิ่งใหญ่ ใครอย่ามา ใครอย่ามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครอย่ามาแย่มใช่นะอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เจ๋งนะเว้ย ส่วนใหญ่ต้องบอกว่า คนเราอ่ะจะชอบเป็นอย่างนั้นไงจะมีอีโก้ในตัวเองหยิ่งยโสในตัวเองไม่ค่อยก้มหัวให้ใครฉันก็คิดว่าฉันก็เก่งนะฉันก็มีดีนะอย่ามาอะไรกับฉันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอะไรพอเราเป็นอย่างนั้นเนาะมันก็ดูแข็งดูกระด้างดูไม่น่ารักอ่ะดูไปที่ไหนก็ดูแบบ ดูไม่ค่อยมีสัมมาคารวะที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็เหมือนบอกตัวเองนะตอนก่อนเนาะที่ตัวคนนุชเองอ่ะแบบไม่ได้เข้ามาพัฒนาเราก็เห็นตัวเราเป็นอย่างนั้นน่ะนิ่งๆไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยสุงสิงกับใครอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเห็นท่านอาจารย์กบเนาะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนไปที่ไหนยกมือไหว้พูดจาสุภาพให้เกียรติทุกคน เราเห็นเลยว่าสิ่งนี้เนาะมันทำให้แบบว่าคนรักอ่ะเรายังชอบเลยทุกคนว่าป่ะเวลาที่ใครแบบอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาเพราะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือตัวโค้ชนุชเองได้เห็นเนาะแล้วก็ได้ประจักษ์เราก็เลยรู้ว่าสำคัญเนาะ การที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนไปที่ไหนเนาะเราอย่ามีเป็นคนที่มีอีโก้อย่าเป็นคนที่ว่าถือทิฐิ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนแบบนั้นเนาะเราจะไม่ค่อยได้รับ สิ่งดีๆหรืออะไรดีๆอ่ะทุกคน อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอย่างถ้าเกิดมาในสายพัฒนาสายการเรียนรู้อย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเนาะก็มาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กบเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะก็มีครูบางคนเนาะเขาก็มีอีโก้อยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีสิ่งที่ท่านอาจารย์กบสอนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันแบบ ก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะก็เขามีอีโก้เนาะเพราะฉะนั้นเขาเห็นสิ่งที่อาจารย์สอนเนาะก็ดู ก็แบบธรรมดาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มองแบบบางทีคือต้องบอกว่าท่านอาจารย์กบเป็นอาจารย์ที่ไม่เหมือนครูออนไลน์ทั่วไปบนโลกออนไลน์นะที่ออกมาสร้างตัวตนดังเปรี้ยงปร้างทุกคนรู้ออกเนาะ สร้างตัวตนดังเปรี้ยงปร้างอย่างนั้นไม่ใช่เนาะเพราะอาจารย์ไม่ได้มีวัตถุประสงค์แบบนั้นเนาะที่จะมาดังโด่งดังบนโลกออนไลน์แต่ว่าวัตถุประสงค์ของอาจารย์ก็คือการอยู่เบื้องหลังของทีมครูระเบิดนี่แหละช่วยผลักดันช่วยสั่งสอนช่วยให้เราออกมาเป็นครูที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอ่ะลูกศิษย์ต่างๆเนาะที่เราได้มาเรียนรู้กันในห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตใน60วันเปลี่ยนชีวิตพิชิตความสำเร็จอ่ะหรือคอร์สต่างๆอ่ะที่คุณเรียนไปอ่ะกับท่านอาจารย์กบอ่ะทุกคนก็จะประจักษ์เนาะในสิ่งที่ อาจารย์สอนต่างๆว่าอาจารย์เจ๋งแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เป็น คืออาจารย์คือต่างจากครูแบบออนไลน์ทั่วไปไงในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนนักเรียนหรือใครอย่างเงี้ยสามารถที่จะเข้าถึงได้พูดคุยได้ ไม่ได้ดูห่างไกลเหมือนแบบฟ้ากับเหวอย่างนั้นนะเนี่ยคืออาจารย์กบเราก็เห็นเลยว่าเวลาที่เราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะไม่ได้ถือเนื้อถือตัวแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยปล่อยตัวไปนะคือคนมันก็ต้อง มีความเขาเรียกว่าเฮ้ยมันต้องดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ใช่คนหยิ่งอย่างนั้นไม่ใช่ทุกคนเข้าใจปะ แต่มันคือความอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะเข้าถึงผู้คนได้ นั่นแหละเราก็เลยเห็นว่ามันก็เลยทำให้แบบว่า อาจารย์เป็นที่รักของลูกศิษย์ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันตรงนี้เนาะในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนความลดอีโก้ลงไปอ่ะมันจะทำให้คุณไม่พลาดสิ่งดีๆไม่พลาดโอกาสดีๆหรือไม่พลาดแบบความรู้ดีๆอ่ะอย่างเช่นวันนี้คุณไปเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งอ่ะอยากไปเอาความรู้กับเขาอ่ะแต่ไปมีอีโก้ใส่เขาอ่ะคุณว่าคุณจะได้ความรู้ป่ะเพราะอะไรเพราะคุณก็คือแบบว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าไปเรียนรู้แบบตั้งป้อมไว้แล้วอ่ะคุณว่าคุณจะได้ความรู้ป่ะไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้จงเป็นคนที่แบบว่าเปิดใจเนาะลดลงมาเวลาที่เราไปเรียนรู้อะไรกับใครเนาะหรือไปพูดคุยกับใครหรืออะไรก็ตามไปติดต่อกับใครอ่ะ เอาความอ่อนน้อม ถ่อมตนเนี่ยเข้าใส่รับรองคุณจะได้รับแต่ความรักความเมตตาจากบุคคลเหล่านั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดใครมาโอ้โหแบบพูดจาสุภาพนี้โค้ชนุชแบบว่าเทใจให้สุดฤทธิ์เลย เพราะฉะนั้นพอเราเห็นสิ่งที่อาจารย์เป็นเนาะเราก็รู้ว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนอ่ะมันไม่ใช่ว่าสร้างภาพนะเว้ยทุกคนแต่ว่ามันเป็นการที่เราได้รับการฝึกจากท่านอาจารย์กบอ่ะพอเราล้างนิสัยเสียๆสิ่งต่างๆสันดานเร็วๆต่างๆออกไปอ่ะคือข้างในเราอ่ะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะอ่อนลงมันเห็นตัวตนตัวเองที่ชัดขึ้นว่าในความเป็นอีโก้ของเรานะมันไม่ได้เกิดประโยชน์มันเป็นที่แบบว่าเรียกว่าน่าสะอิดสะเอียนมากกว่าทุกคน พอมันเห็นตัวเองแบบนี้เนาะก็ไม่เอาอ่ะอีโก้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ฉันไม่ได้อยากเป็นคนแบบว่าที่น่าสะอิดสะเอียนแบบนี้เนาะ แต่ว่าฉันอยากจะเป็นคนที่มีแต่ผู้คนรักแล้วก็มีความรักให้กับผู้คน มันก็เลยทำให้เราก็เห็นสิ่งที่อาจารย์เป็นเนาะเราก็เลยเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันเนาะในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนถ่อมใจ เวลาเราไปเรียนรู้อะไรกับใครหรือได้รับประโยชน์จากใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ขอบคุณอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะให้เกียรติกับคนที่เราไปรับความรู้ด้วยอันนี้ก็สำคัญมากๆอยากฝากไว้นะคะวันนี้ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนทั่วไปนำไปใช้นะคะในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะ <laughs> ทุกคนรวยอีกแล้วรวยอีกแล้วผิดพลาดกันได้เอาใหม่ ก็สามารถที่จะติดตามชมคลิปดีๆแบบนี้ได้นะคะที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต โอเค